สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมีเจ้าตัว shf Kamen Rider OOO ของ Tamashii Nation นะครับ ซึ่งตัวนี้ชื่อว่า Tamashii นะครับ Combo ตามสำเนียงนะฮะผมพูดผิดพูดถูกยังไงขออภัยนะครับ ซึ่งมันจะมีตัวกล่องครอบมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมีกล่องน้ำตาลนะครับ แต่ว่ากล่องน้ำตาลทางเราจะไม่เอามาให้ดูอย่างเช่นเคยนะครับ เพราะว่าขี้เกียจนะครับโอเคข้างกล่องจะเป็นอย่างนี้นะครับ ครับTamashii Nation 2020 นะครับ แล้วก็เหมือนกันนะครับ เป็นโลโก้ของเขาเนาะ นี่ฟอนต์ก็จะเป็นแบบนี้เนาะครับ โอเค ซึ่ง ก็จะมีเหรียญของเจ้าตัว อังนะครับ เหรียญของเจ้าตัวโมโมทอส Imagine สีแดงนะครับ แล้วก็เหรียญของ องค์การช็อกเกอร์นะครับ ที่เอาเขาเรียกว่าอะไร เอาเซลล์เมทัลของหรือว่า core metal นะครับของอังเนี่ยที่ทำตกไว้ในภาคของ The Movie ภาคหนึ่งนะครับ เป็นตอนพิเศษหรือเปล่าไม่รู้นะ ก็ทำให้ ได้เอาไปพัฒนาต่อทำให้มีเป็นตัวปีศาจตัวหนึ่งออกมาที่ทำให้ V1 กับ V2 นั้นต้องประสบปัญหาอย่างมากมายครับ เดี๋ยวใครไม่ได้ดูเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองหาชื่อของตอนนั้นมาให้ดูนะครับ แต่ว่าไม่ขอ spoil ไปมากกว่านี้แล้วกันนะ แต่ว่าก็เก่าแล้วเนาะ เดี๋ยวเราสไลด์เปิดกล่องกันเลยดีกว่านะครับ ตัวนี้ก็เป็น 2.0 อีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งก็จะมาพร้อมกับ Tamashii Nation กับบันไดสีฟ้าเป็นบันไดสปิริตนั่นเองนะครับหน้ากล่องถือว่าสวยงามอย่างทีเดียวนะครับ ตามสเต็ป iPhone กล่อง iPhone ข้างหลังนะครับ ก็จะเป็นตัวอย่าง pose Action Pose นะครับ ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกางขา pose หล่อที่หรือว่า pose ฉีกแข้งฉีกขาอะไรประมาณนี้ฮะโอเค ส่วนล็อตตัวนี้จะเป็นล็อต Japan นะครับโอเค เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่านะครับโอเค อันนี้ผมเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆวันนี้เลยนะครับ ไม่ได้แกะเลยก็ ฟึบจากมือหนึ่งก็จะกลายเป็นมือสองแล้วแหละวันนี้แหละ ฟึบ กล่องก็จะเปิดประมาณนี้เลยครับโอเคเอาวางไว้ด้านนี้ดีกว่าเนาะ ส่วนนี้นะครับจะเป็นคู่มือนะครับก็เขียนมาแบบนี้เลย Kamen Rider OOO Tamashii Combo นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะเขียนตั้งชื่อว่า Tamashii ทำไม นะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเจ้าตัวนี้ไม่มีชื่อหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ พอเปิดออกมานะครับโอ้โห มือที่ให้มานะครับผมบอกได้เลยนะครับว่าน้อยมากนะครับมีที่กำหมัดนะครับมาให้1คู่แล้วก็ที่แบมือแบบนี้นะฮะแบบนี้นะ1คู่แล้วก็ทำมือแบบเนี้ย แบบไหนวะเดี๋ยวเลียนแบบแป๊บนึงนะประมาณเนี้ย1คู่แล้วเนี่ยแบบเนี้ยเอาไว้ใส่กับเขาเรียกว่าอะไรคอที่เหมือนบาร์โค้ดนะฮะอีก1อันนะฮะ ผมจำชื่อมันไม่ได้เนาะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ นั่นแหละ โอสแกนเนอร์ นั่นแหละครับอีก1อันแล้วก็มีเซลเมรอลมาให้นะครับถึง3อันทีเดียวแล้วก็ที่เขาเรียกอะไร ที่แงะเหรียญ1อัน แล้วก็แถมตัวมาให้ โอเคทั้งกล่องมีแค่นี้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยแต่ราคานี่ก็ใช่ว่าจะมีน้อยตามกล่องนะฮะ โอ้ยนึกว่าจะมีมากกว่านี้นะฮะโอเค โอ้ แกะตัวออกมานะฮะ ปึ๊บ นี่ คลิปนี้ก็จะเป็นแบบ real time เลยนะครับ นี่โอเค เดี๋ยวผมขอแกะพลาสติกออกก่อนนะฮะ จะได้ง่ายต่อการรีวิวนะครับซึ่งตัวนี้ผมก็จะเก็บเองเหมือนเดิม นะครับ ไม่ขายนะครับโอเคก็แกะพลาสติก ที่ตามข้อนะครับเขาจะใส่มาให้ตามข้อเลยแล้วก็ดึงออกมาเลยอย่าไปกลัวนะครับ อย่าไปกลัว กลัวทีนะ นี่นะครับโอเค น่าจะหมดแล้วนะครับ โอเคก็จะได้ประมาณนี้เลยจบคลิปเพียงแค่นี้แล้วกันครับสวัสดีครับ เอาไม่ใช่ โอเค กล้องมืดๆเนาะ ส่วนตัวนะครับก็หัวเนี่ยจะเหมือนกับร่างหลักเลยนะครับ เอากล่องออกไปก่อน หัวเนี่ย จะเหมือนกับร่างหลักเลยนะครับ นี่ตาสีเขียว หัวสีแดงนั่นเองส่วนตัวเนี่ยจะเป็นเหรียญของโมโมทาโร่นะฮะโมโมทาโร่โอ้โหไปไกลเลย ไปไกลเลยครับ ก็จะเป็นของ Imagine ของ DNO นั่นเองนะครับสีแดงจำชื่อไม่ได้ละใครรู้ชื่อเนี่ยบอกกันด้วยนะครับ นั่นแหละโมโมทารอสนั่นแหละ นั่นแหละ แล้วก็ เหรียญสุดท้ายนะครับจะเป็นสีเหลืองนะครับก็คือจะเป็นของแก๊ง The Shocker นั่นเองเนาะโอเคมาดูข้างหลังกันบ้างดีกว่านะครับ ซึ่งข้างหลังก็จะประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ นี่ผมไม่ได้จัดกล้องตั้งเอาไว้เนาะ ก็ประมาณนี้ ซึ่งเดี๋ยวเราขอทำดูเรื่องของจุดขยับให้ดูกันเลยแล้วกันนะโอเค โฟกัสหน่อยสิ หัวนะครับสามารถบิดได้ประมาณนี้นะครับ หันซ้ายหันขวาเนาะเงย อย่างนี้ก้มได้อย่างนี้นะครับ เกาะไหล่เนี่ยสามารถขยับได้ไหม เกาะไหล่เนี่ยเขา fix มาเลยนะครับอันนี้คือเป็นแท่งแบบนี้เลยเนาะ นี่ขยับโยกขึ้นโยกลงได้นิดๆหน่อยๆเนาะ นี่ งึกงักๆเนาะฮะแล้วก็แขนเนี่ยไหนดูซิว่าขยับได้เยอะไหมได้เยอะนะครับเพราะว่าเนี่ยเขาก็ทำมาให้มันไม่ได้โดนอะไรกับหัวนะครับ นี่ได้180องศาเลยแหละทีเดียวอ่ะนี่แต่ว่ามันจะดูขี้ริ้วขี้เหร่หน่อยฮะแล้วก็จัดท่าให้มันดูดีหน่อย แล้วก็แขนเนี่ยข้อพับเป็นไงแน่นไหมกำลังพอดีนะครับไม่แน่นไม่หลวมจนเกินไปนะตัวของผมเนี่ย โอเคนี่เราสามารถพับมาได้แบบนี้นะครับเป็น double joint แล้วก็นี่ก็เป็น ball joint นะครับโอเค ส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของ body ตัวนะครับซึ่งตัวนี้ก็สามารถก้มได้แบบนี้นะครับ ก้มได้เยอะพอสมควรนะ แล้วก็ เงยได้ก็เยอะเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันจะเห็นร่องตรงนี้นั่นเองนะก็เอาครับมันกลับเข้าที่เดิมนะครับ ซึ่ง detail อะไรเขาก็ทำมาดีอยู่แล้วนะครับสำหรับ 2.0 นี่เข็มขัดก็เหมือนเดิมครับเป็น body เดียวกันกับโอ้2ตัวที่ผมเคยรีวิวก็สามารถไปดูกันได้นะครับ โอเคขาสามารถยกได้แบบนี้ครับเกือบประมาณ180องศานะครับแล้วก็ เข่าเนี่ยสามารถงอได้แบบนี้นะครับ นี่ อันนี้ก็จะออกหลวมๆนิดนึงนะครับของผมเนี่ย ข้างนี้เป็นยังไงบ้าง ก็ถือว่าสวยนะ อันนี้ขาเขาหลายๆคน รู้นะครับว่าคือมันก๊อปเจ้าตัว ทาจาดอมานั่นเองนะครับแค่เปลี่ยนสีเท่านั้นเองเนาะจากสีเมทัลลิกสีแดงน่ะกลายเป็นสีทองนะครับ มันก็ชัดเจนนะครับว่าเขาก๊อปกันมาแต่ว่าเปลี่ยนแค่แล้วหัวเนี่ยก็ก๊อปตัวร่างหลักมา ส่วน ที่เปลี่ยนเนี่ยก็จะเปลี่ยนตรงนี้นะฮะแล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เองเพิ่มเปลี่ยนตัวช่วงตัวตรงเนี้ย เนี่ย แล้วก็ อะไรอีกอ่ะ อ๋อปลายเท้านะครับสามารถกระโดดได้เหมือนเดิมเนาะ ทั้งสองข้างเลย ทีเดียวโอเค เรื่องของจุดขยับก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูอ c เซสซอรี่ของแถมกันเลยดีกว่านะครับไป
เรามาดูในส่วนของ accessory กันบ้างดีกว่านะครับ ว่าตัวนี้เนี่ยมีน้อยจริงๆครับ มีถาดเดียวจริงๆเลยนะครับ ตามคู่มือที่มันบอกมาเลยนะครับ ก็คือจะมีมืออยู่ 2 คู่นะครับ รวมกับตัวตรงตัวด้วยเนี่ย3คู่นะครับแล้วก็มีอีกข้างหนึ่งครับกับโอสแกนเนอร์แล้วก็ที่แงะเหรียญนะครับ แล้วก็เหรียญอีก 3 เหรียญนะครับ ที่เป็นคอมเมอรัลนั่นเองนะ ซึ่งผมบอกเลยนะครับว่าอยากจะร้องไห้นี่จะเป็นโอสแกนเนอร์เนาะ แล้วอย่างต่อไปนะครับก็จะเป็นคอเมดอลนั่นเองครับที่จะเป็นของทั้ง 3 ตัวละครเลยนะครับ ซึ่งก็แตกต่างกันไม่ซ้ำลายนะครับ แต่ว่าคลิปนี้ผมไม่ขอแกะให้ดูนะครับมันยุ่งยากเกินไปแล้วผมกันหายด้วยเนาะโอเค เห็นกันไหมเอ่ยครับ ว่ามีตัวอะไรกันบ้าง สามารถทายกันมาได้นะครับ ถ้าใครไม่รู้ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยครับเห็นกันชัดเจนนะครับ ผมขอเก็บก่อนแล้วกันนะ เก็บก่อนเนาะ ขอโทษด้วยนะครับ ถ้าโฟกัสมันไม่ค่อยดีนะครับ กล้องมันไม่ใช่ auto focus เนาะ เดี๋ยวผมจะเอามือออกมาให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ว่ามีมืออะไรบ้างเนาะ จะได้รู้กันไปเลยนะครับว่าของที่มันน้อยเนี่ย น้อยของจริงยังไงนะฮะ ราคานี่ก็ 3,000 บวกๆไปเลยนะครับสำหรับตัวนี้ที่เป็น limited นี่โอสแกนเนอร์ก็เอามาอ่ะผมเอาตัวเนี้ยเหรียญออกมาด้วยแล้วกันนะครับโอ้แต่ไม่เอาเหรียญออกมาเนาะเพราะไม่ได้แกะไม่รู้จะออกมาทำไม นี่เป็นตัวที่แงะเหรียญนะครับสำหรับใครยังไม่รู้อ่ะเอาเก็บไปก่อน อ่ะ มือนี้นะครับก็จะเป็นมือคล้ายกับมือกึ่งแบนะฮะ นี่ อันนี้น่าจะเป็นมือจับคอเมดอลนะครับ จับเหรียญนั่นเองเนาะ ให้มาทั้งสองมือเลย แล้วอันนี้ก็จะเป็นมือจับสแกนตัวสแกนเนอร์นะครับ เดี๋ยวผมจะแตะติดให้ดูนะครับขั้นตอนในการติดไม่ยากนะครับ เห็นสีเทาๆไหมครับ ตรงมือจะมีร่องอยู่นะฮะ ให้เราใส่เข้าไปนะครับ ไหน ทำยัง โฟกัสแล้วเนาะ โทษทีนะฮะ ก็คือ นี่ เราทำการติดมันเข้าไปนะครับ พยายามดันมันเข้าไปที่ล็อกมือนะฮะ แล้วก็ดันครับ ดันครับ ดัน สุดจริงๆครับชายคนนี้ฮะ ดันดันดันไป จนมันได้แบบนี้แล้วนะฮะ ก็จบกันไปครับสำหรับ การรีวิว accessory นะฮะสำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบการรีวิวแบบนี้นะครับ สามารถกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องของ G-CUSTOM ได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมมาดูกันเยอะๆเนื่องจากช่องเราเนี่ยจะมีคอนเทนต์และอื่นๆอีกมากมายเลยทีเดียวนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เหมือนเดิมนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ